ตาป้าแสแม่ สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว Pizza
จาก
และ จาก
อี
Ikea เย้ และเรามาแกะกันเลยนะครับ
มีคนเดินผ่านกล้อง มีคนเดินผ่านกล้องค่ะ
โอเคไหม มีคนจะ ผสมหมดอ่ะ
นี่
นี่คือส่วนผสมที่หมด
คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะได้นะครับ
โอเค
นี่คือส่วนผสมที่เราจะได้
นี่ครับ
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาแกะเลย
อ้าว
นี่ คือเป็นตบหัว
ไม่ใช่ <laughs> มันคือถาดเอาเร็วต่อไปเป็นไร
ต่อไปเป็น พิซซ่า
ไปแกะ แป้ง Pizza โอ้กระเด็นไปนู่นหนึ่ง กระเด็นไปนู่นแล้วหนึ่งเห็ด อันไหนลองเล่นสิครับ
อมนมนมเดือ
เล่นยังไงเอา
แล้วก็เดี๋ยวก่อน โอ้โหพีช
มีคนไปแล้วค่ะ มีคนไปแล้วค่ะ ยังไงนะ มันยังไงนะ อ้าว น้องเล่นเอาถาดไปหมดเลย ทำอย่างนี้ค่ะ เอาวาง เอา Pizza วางค่ะ Pizza วางค่ะ
และแล้วก็
เอาโรยซอส แล้วไงต่อ
โรยซอสอีกอันหนึ่ง ต้องโรยซอสอีกอันหนึ
เป็นที่ตบจริงๆเนี่ย อ๋อ
่ง
มันเป็นที่ตบจริงๆด้วยค่ะ
ส่วนผสมเป็น
มีคนจะกินมะเขือเทศค่ะ
ได้ โดนูคอแล้วก็ ซอส แล้วก็ ซอสเอ้ย แล้วก็ซอส แล้วก็ซอส
ชิ้นแรกเอาทำชิ้นเดียวให้เสร็จก่อน มีอะไรบ้าง ใส่อะไรบ้าง ชิ้นเดียว
มี pineapple
Pineapple โอ้โห ทำไม pineapple ใหญ่จัง น้องค่ะ หนูลูก
ชีส
มีชีส โอ้ ดูชีสน่ารักจังเลย ดูชีสสิ
ผัก
ชีสมีความน่ารัก เออ ชีสค่ะ ชีส ชีส
pineapple
อุ้ย กินไม่ได้
นี่
กินไม่ได้ เมื่อมันเป็นของเล่นค่ะ เป็นของเล่น เออ ของเล่นค่ะ
แล้วก็เอา
เออ
แล้วก็
โอ้โห เครื่องมันไปอยู่ชิ้นเดียวนั่นน่ะ หมดและชิ้นอื่นไม่มีละ ชิ้นอื่นไม่มีเครื่อง
แล้วก็ชีส แล้วก็ ชีส
หมดละ พอดี
แล้วก็ พาดา
ว้าย โดนขาน้องกระเด็นกระจุยกระจาย โอ้โห
น้องขอ
น้องบอกน่ากินมาก ยกไปหนึ่งชิ้นเลย
เราเอาพริกไปด้วยนะครับ
งำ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 
โกโก้โก้โก้
โอ้โหน้องบอกว่าน่ากินมาก น้องยกไปสองชิ้นเลย เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะเพราะมีน้องค่ะ
ทีวีดิ
ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
ซีพีดีทอยเล็ตบ๊ายบาย